สวัสดีครับ วันนี้พาพวกเรามาดูวิธีการแบ่งแปลงโฉนดนะครับ โดยเริ่มต้นจากสำนักงานที่ดินว่าจะมีขั้นตอนยังไงกันบ้าง เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับ โฉนดตัวจริง สำเนาโฉนด แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงครับ เดี๋ยวตามไปดูด้านในว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างครับ มา อันดับแรกนะครับ ให้เรามาจับบัตรคิว เพื่อที่จะไปยื่นในช่องประชาสัมพันธ์ช่องที่หนึ่งนะครับ ให้รอให้เจ้าหน้าที่เรียกตรวจเอกสารครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารเสร็จแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จะแจ้งช่องรับบริการของเรา และให้เรานำเอกสารไปยื่นที่ช่องรับบริการครับ ตอนนี้เราได้หมายช่องหมายเลขสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่ช่องหมายเลขสิบครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบเอกสารนะครับ แล้วก็สอบถามเราถึงจำนวนแปลงที่เราจะต้องการแบ่ง เพื่อที่จะได้เขียนลงไปในตัวสำเนาครับ ของเราแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่แปลงนะครับ โดยที่แปลงกลางสองแปลงเนี่ยจะขนาด ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวา ส่วนแปลงซ้ายกับแปลงขวาเนี่ยจะขนาด ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวาครับ อืม เจ้าหน้าที่ก็จะทำการแบ่งแปลงลงในฉบับสำเนาโฉนดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเซ็นชื่อรับรองครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องชำระค่าธรรมเนียมนะครับในการแบ่งแปลงที่ฝ่ายการเงินครับ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าชำระค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้า บาทครับ จากนั้นเรานำใบเสร็จการชำระเงินกลับไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่ช่องเดิมครับ เจ้าหน้าที่แจ้งให้เรานั่งรอทำเรื่องสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่นะครับจะให้เรานำเล่มแบ่งแยกแปลงพร้อมเอกสารของเรานะครับ ขึ้นไปที่ชั้นสอง เราขึ้นมายื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ชั้นสองแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบเอกสาร ถามข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่ของที่ดินว่าอยู่หมู่ไหนนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะให้โค้ดเราสำหรับลงไปชำระเงินที่ฝ่ายการเงินอีกครั้งหนึ่งครับ รอบแรกที่เรามาชำระเงิน ยี่สิบห้า บาท รอบที่สองมาชำระค่ารังวัด เจ็ดพันเก้าสิบ บาทนะครับ ใครที่คิดว่ารอบแรกชำระแค่ ยี่สิบห้า บาท แล้วจบเลยนี่ไม่ใช่นะครับ ต้องชำระค่ารังวัดอีก โดนไป เจ็ดพันเก้าสิบ บาท ตัวเบาเลยครับหลังจากนั้นเรานำใบเสร็จกลับมายื่นที่ช่องเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะอธิบายให้เราฟังครับ
เป็นช่างสิริชัยนะคะ เราวันที่แปดพฤษภา สิบโมงถึงสิบโมงครึ่งนะคะ ช่างจะไปเจอที่ดินที่ทำการรังวัด
โอเคครับ
ตรงนี้คือเบอร์โทรช่าง
ได้ครับ โอเค
แต่ถ้าพี่มาติดต่อเกี่ยวกับรังวัดรบกวนถือใบนัดใบนี้มาด้วยทุกครั้งนะคะ
โอเคครับ
แล้วก็ส่วนด้านหลังตรงนี้คือข้อปฏิบัติในวันที่ช่างไปรังวัด รบกวนอ่านแล้วก็ปฏิบัติตามนี้ให้เรียบร้อยนะคะ
โอเคครับ
แล้วพี่เซ็นชื่อให้หนูหน่อย
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นใบนัด
หลังจากเจ้าหน้าที่ให้เราเซ็นชื่อเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้ใบนัดเราพร้อมกับโฉนดคืนมา เป็นอันว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนในเบื้องต้นของการยื่นรังวัดแบ่งแปลงครับ เสร็จสิ้นขั้นตอนของการยื่นเรื่องรังวัดแบ่งแปลงเรียบร้อยนะครับ ก็มาทำเรื่องที่นี่ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สิบห้า นาทีไม่นานครับ แต่ก็ติดตรงที่กว่าจะได้คิวรังวัดนะครับ วันที่ แปด พฤษภาคม วันนี้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ก็ประมาณ สี่ เดือนกว่าๆนะครับ ก็จะต้องรอเป็นระยะเวลานานหน่อย ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่ช่อง YouTube TikTok Tum Panyakul และเพจ Facebook พันยากุล Property พบกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ